ฉันรู้ ว่ารักนี้มันเสี่ยง เมื่อฉันเป็นเพียงคนหนึ่ง ในหลายคนที่เธอมอง ไม่อาจจะคิดฝัน จะได้ใจเธอนั้นมาครอง ต่อให้ใจเรียกร้องต้องการ ก็รู้ว่าควรหยุดไว้ สายตาเธอที่ทำให้ซึ้งใจ ฉันพอรู้คนอื่นก็ได้ไป แต่ถึงรู้อย่างนั้น ฉันเองก็ยังเผลอใจ ใจมันไม่ใช่ก้อนหิน ใจมันก็เลยหวั่นไหวยิ่งพบยิ่งได้เจอเธอ ยิ่งรักขึ้นทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้น ก็รักเธอมานาน ต่อให้เอาเหตุผลมาห้ามมัน แต่อารมณ์ก็พาฉันมาจนไกล